โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า osabori นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเกี่ยวกับว่ามีสาวคนหนึงเนี่ยผมที่บังเอิญเนี่ยชอบแบบว่ามาหลับอยู่ที่ห้องพยาบาลนั่นเองนะครับผมก็คือโดดเรียนนั่นแหละไปแอบหลับที่ห้องพยาบาลนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็บังเอิญมาเจอเข้าก็เลยอยากจะแกล้งเธอสักนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นแนวเกมเลิฟหลับอีกแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้นี่ครับผมมีไฟล์ทั้งเป็น APK แล้วก็ไฟล์บน PC นั่นเองนะครับผมในทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมเลยนั่นเองนะครับผมและใครสนใจเล่นตัวเกมนี้เนาะโหลดที่ Twitter หรือไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 614 นั่นเองนะครับผมพื้นที่ขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณ 70 เมกนั่นเองนะฮะ ซึ่งระบบภายในเกมเนี้ยผมจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยมากนะครับผมเพราะตัวเกมเป็นแบบว่าแนวจิ้มลากมากกว่านั่นเองนะผมกดจิ้มถอดตรงนู้นดึงตรงนี้อะไรต่างนั้นอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ได้ต้องใช้ภาษาอะไรเยอะแยะมากมายหรือถ้าใครเล่นบนคอมบนมือถือเนาะสามารถใช้แอปแปลภาษาจากอธิบายได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ฟังคลิปนี้จนจบก็น่าจะเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายระบบต่างๆสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละปุ่มทำอะไรได้บ้างแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาตรงที่ด้านของส่วนแรกก่อนเลยนะครับผมคือส่วนซ้ายบนตรงนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นด้านของนาฬิกาตรงนี้นั่นเองนะครับผมถ้านาฬิกาตรงนี้หมดปุ๊บเนี่ยนางจะตื่นนั่นเองนะครับผมหรือหมดเวลาในการที่เราจะทำอะไรกับนางนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก่อนที่เวลาจะหมดเราต้องคืนสภาพทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเรา เอาส่วนไหนออกมาครับผมก็สามารถต้องเอาส่วนนั้นนะกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมใส่เสื้อเหมือนเดิมใส่กางเกงเหมือนเดิมแล้วก็คลุมผ้าห่มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็กด next เพื่อเป็นการไปวันถัดไปได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอย่าให้เวลาหมดก่อนที่เราจะ ไม่ทันใส่อะไรคืนไปนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเกมก็จะ over นะครับผมแล้วก็ต้องเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้เป็นแบบ save auto นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเราสามารถผ่านวันไปได้โดยที่เราแบบว่าไม่ทำให้นางรู้ตัวเนี่ยเกมก็จะ save ให้นั่นเองนะครับผมก็จะผ่านไป1วัน2วัน3วันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกมมัน over หรือเราไม่สามารถที่จะเอาผ้ามาคลุมนางได้แบบทันเวลานะครับผมเกมก็จะให้เรานับ1ใหม่นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยต้อง save เวลาดีๆแล้วกันนะเผื่อเวลาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อมาด้านบนเนี่ยผมก็จะมีด้านของพวก item ที่ผมเซ็นเซอร์ไว้เนาะอันแรกก็เป็นด้านของดาบ Excalibur ของเรานั่นเองนะครับผมส่วนที่2เป็นด้านของการใช้ลิ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น2คำสั่งเนาะนั่นเองนะครับผมโอเคต่อมาด้านซ้ายล่างตรงนี้จะมีรูปหัวใจตรงนี้อยู่เห็นไหมครับที่มันแบบว่าล็อกๆตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับผม อันนี้วิธีการแก้ปลดล็อกก็คือเราต้องทำการถอดเสื้อของนางออกนั่นเองนะครับผมถอดออกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะขายปลดล็อกแล้วเราก็สามารถที่จะปั๊มแต้มตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้ที่ทำให้นางมีความสุขนั่นเองนะครับผมใช้มือนวดตรงนั้นหรือใช้ ดาบ Excalibur กระแทกตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับผมการกระทำต่างๆที่เรากระทำต่อนางเนี่ยให้นางรู้สึกดีขึ้นเนี่ยค่าตรงนี้จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเมื่อตรงนี้ค่ามันเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะแต้มมา1 point นั่นเองนะครับผมแต้มคือตรงนี้เลยเห็นไหมที่มันเขียนว่า12แต้มนะครับผมอันนี้ผมได้มา9วันแล้วก็เลยได้มา12แต้มนั่นเองนะครับผมถ้าหลอดนี้เต็ม1อันปุ๊บเหมือนเต็ม1หลอดอ่ะได้1แต้มประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งแต้มเนี่ยสามารถไปซื้อในของพวกอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยให้เรา เคลียร์ด่านได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมาด้านซ้ายล่างนี้นะครับผมที่เป็นหลอดยาวๆเนี่ยผมอันนี้คือหลอดการนอนหลับของเธอถ้าหลอดตัวนี้มันหมดปุ๊บเนี่ยนางก็จะตื่นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอย่ากดอะไรที่มันเยอะเกินไปหรือเร็วเกินไปนั่นเองนะครับผมค่ามันจะลดลงไปไวมากเพราะฉะนั้นต้องบริหารดีๆนั่นเองนะฮะส่วนต่อมาด้านขวาล่างซ้ายล่างนี้เนาะจะเป็นรูปเลข9อันนี้คือเป็นรูปวันนั่นเองนะครับผมผ่านไปได้กี่วันนะครับผมตอนนี้ผมผ่านไปแล้ว9วันนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อมาด้านขวาตรงนี้นี่ครับผมก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันอันนี้เป็นรูปเป็นน้ำของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ได้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วต่อมาเป็นเรื่องของ UI อันนี้คือปิด UI ทั้งหมดเพื่อเป็นการซ่อนภาพทั้งหมดเองนะเผื่อใครแคปภาพอะไรอย่างนี้เนาะนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมานี่คือ next ก็คือไปวันต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งไปตอนไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมแค่เราสามารถที่จะคืนเสื้อผ้าได้หมดปุ๊บแล้วห่มผ้าห่มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด next เนี่ยเพื่อไปการไปวันต่อไปได้เลยนั่นเองนะฮะ ต่อมานี้ด้านของรูปมือนั่นเองนะครับผมอันนี้คือการกดใช้มือเผื่อเราไปกดใช้ลิ้นหรือใช้ดาบ Excalibur อยู่เนี่ยสามารถกดตรงมือนี้ได้เพื่อเป็นการกลับมาใช้มือมือคือในการที่จะใช้มือเนี่ยจับส่วนต่างของร่างกายหรือว่าใช้ในการเอาผ้าห่มลงได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคมาดูที่หน้าคำสั่งข้างล่างบ้างแล้วกันนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของฟันเฟืองนะครับผมสามารถตั้งค่าเสียงเพลงเสียงอะไรได้เนาะส่วนมานี้ด้านของการนอนนะครับผมก็คือทุกครั้งที่เราแบบว่าเอาผ้าห่มออกแล้วเดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ สมมติตรงนี้ครับเอาผ้าห่มออกลากมาปุ๊บ ปึ้งผ้าห่มหายไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะให้ผ้าห่มกลับมาคือต้องกดปุ่มนี้ในผ้าห่มก็จะมาเนี่ยผมแล้วก็กดคุมปิดเหมือนเดิมนี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้สำหรับ การใช้ผ้าห่มนั่นเองหากใครหาผ้าห่มไม่เจอเนาะเพราะถ้าไม่ห่มผ้าห่มเนี่ยเราจะไม่สามารถกด next ไปวันต่อไปได้นั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านของเครื่องหมายquestion mark ตรงนี้หรือว่าเครื่องหมายสงสัยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเป็นการดูว่าแต่ละปุ่มเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมานี้ด้านของกล่องนะครับผม ด้านของกล่องนี้เป็นการสั่งของนั่นเองนะครับผมก็จะมีของต่างๆมากมาย4อย่างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยอันนี้เนี่ยผมเหมือนจะเป็นรูปไข่แล้วอันนี้ใช้3แต้มนะผมดูจากเลขเนาะมันจะเขียนเลขอยู่ใช้3แต้มนะวันนี้เพิ่มความไวของเธอนั่นเองนะครับผมคือเกจหัวใจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไวมากนั่นเองนะครับผมถ้าอยากให้แต้มเยอะก็ให้อัพอันนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าของผู้ของนี้เนาะผู้ของทั้งหมดในเนี่ยนะครับผมก็คือกดใช้แต้มปุ๊บก็คือมันใช้เลยนะมันไม่ได้อยู่ถาวรนะเหมือนเป็นไอเทมที่ใช้แล้วหมดใช้แล้วหมดแล้วเราก็ต้องมาเติมเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมานี้นะครับผมรูปหมัดอันนี้คืออะไรอันนี้ครับผมใช้4แต้มนะครับผมก็คือ ทำให้ดาบ Excalibur ของเราเนี่ยครับผม ปล่อยได้ไวขึ้นหรือเร็วขึ้นประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมาที่3นี่คือเป็นการใช้แต้ม2แต้มนะครับผมทำให้นางรู้สึกหลับลึกมากขึ้นนั่นเองนี่ครับผมประมาณนั้นส่วนอันนี้อันที่4นี่ครับผมใช้แต้ม4แต้มอันนี้คือปล่อยให้นางรู้สึกฝันดีขึ้นเหรอผมไม่แน่ใจว่า2อันนี้มันต่างกันยังไงนั่นเองครับผมเพราะมันก็ช่วยในการที่ทำให้นางตื่นยากขึ้นทั้งคู่เลยนะครับผมเลยไม่ชัวร์ว่ามันคืออันไหนกันแน่หรือว่าต้องใช้ทั้งคู่หรือยังไงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นและกระสับการใช้ไอเทมเนาะอย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าเราใช้แต้มนี้คือหมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับผมเราใช้นี้รู้กันเนาะ ด้านของผ้าตานะครับผมจะใช้2แต้มนะครับผมกดโอเค มามันก็จะหักแต้มเราไป2แต้มแล้วนางก็จะใส่ผ้าปิดตาไว้นะครับแล้วก็เวลาเขาจะนับด้วยว่าอยู่ได้แค่ประมาณ10กว่าวิเองนะครับผมมันก็จะหายไปนี่ครับผมสรุปดาวนี้คืออะไรนี่คือด้านของ achievement ที่เราต้องทำนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะมีอยู่ประมาณ4 quest ที่เราต้องทำนั่นเองนะครับผมซึ่งทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เราสามารถกด on หรือ off ได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นแรกนี้ครับผมเป็นการกดอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็คือกดคลิกขวาสามารถให้ด้านของมือเราเนี่ยคลำอัตโนมัติได้โดยที่เราไม่ต้องกดคลิกซ้ายนั่นเองนะครับผมสามารถกด on ใช้ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแนะนำก็คือให้ใช้ด้วยมือเราเองดีกว่าเพราะถ้ามันกดอัตโนมัติเนี่ยอาจจะทำให้ค่าของนอนคือเนี่ยตื่นไวได้นะครับผมมันจะคุมยากนิดนึงนั่นเองนะครับผมส่วนที่2เนี่ยเป็นการเพิ่มแสงสว่างนั่นเองนะครับผมถ้าทำ quest อันที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ด้านของอันที่2นะสามารถกดเปิดใช้งานได้เนี่ยแบบเป็น on ได้นะครับผมก็จะโชว์แบบว่าสว่างขึ้นนั่นเองนะครับผมลองดูเห็นไหมสว่างขึ้นแล้วเนี่ยผมตอนแรกที่มันจะเป็นไฟฉายเปิดอันนี้คือเปิดไฟได้แล้วนั่นเองนะครับผมสามารถกดปิดเปิดได้ประมาณนั้นส่วนที่3เนี่ยผมอันนี้คือเป็นภาพตัดขวางนั่นเองนะครับผมก็คือจะโชว์เรื่องของ ของภายในนั่นเองนะครับผมก็คือพอเราเสียบใส่อะไรเข้าไปมันจะโชว์เรื่องของ เนื้อในให้เราได้ดูนั่นเองนะว่าเราสอดไปแค่ไหนประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนตัวที่4นะครับสุดท้ายก็คือเป็นภาพพิเศษนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่เราปล่อยน้ำไปนะผมจะเกิดฉากด้านของฉาก CG แบบใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสำหรับ4รางวัลที่เราสามารถทำได้นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครรู้ภายในเกมเป็นยังไงหรือว่าภายใต้ผ้าห่มมีอะไรบ้างหรือทำอะไรได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมตัวเกมสามารถใช้มือของเราในการที่จะแหกขาหรือทำมือนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมเหมือนเป็นเกมเลิฟหลับนั่นแหละตามภาษาของเกมนั่นเองนะครับผมใครรู้ในเกมทำยังไงได้บ้างหรือมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกหรืออยากจะลองเล่นดูก็โหลดที่ Twitter และไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่614นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ก็ไม่เยอะมากประมาณ70เมกนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกด1ไลค์เป็นใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าต่อไปเนี่ยเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป